สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Namnua for Girls กับน้ำเหนือนั่นเองนะจ๊ะ ไอเทมในวันนี้นะคะ เป็นไอเทมที่เรียกได้ว่าถ้าวางบนโต๊ะทำงานเนี่ย เราก็จะเริ่มงงแล้วว่าตกลงอันไหนคือของเรากันแน่นะคะ นั่นก็คือตัดตะดานอายไลเนอร์นั่นเอง ยี่ห้อ Stabilo นะคะ ซึ่งเขาทำกับ Sephora นั่นเอง ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็จะออกมาเป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ มันเหมือนกันมากอะทุกคน มันเป็นความคลาสสิกที่แบบว่าใครเห็นก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยมันคือยี่ห้ออะไร เรามา swatch กันดีกว่านะ พอเปิดออกมาเขาเป็นหัวแปรงแบบไฮไลท์เป๊ะเลยแบบเป๊ะๆเดี๋ยวจะลองแบบขีดแบบอายไลเนอร์ทั่วไปนะขีดตรงนะคะ น้องมีความแยกสัดส่วนกันเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะกรีดแบบเป็นที่ไฮไลท์ตามปกติ ก็ได้อยู่ก็ชัดเจน เดี๋ยวเรามาลองบนเปลือกตากัน แต่ก่อนที่เราจะไปลองบนเปลือกตาเนี่ยเหนือขอตัวนะคะ ไปลงงานผิวก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันจ้ะไป และก็มาถึงในช่วงเวลาที่เรารอคอยนะคะ จะใช้ตัวนี้นะคะกรีดตาตามปกติแต่จะให้ใหญ่เล็กน้อยนะคะ เป็นการวิงหางแบบ cat eye ขึ้นไปหนึ่งจึ๊บเหนือจะใช้เป็นแบบขีดปกติ เพราะว่ามันคงจะยากมากถ้าเราจะใช้แบบเป็นหัวเต็มๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะดีลกับน้องยังไงดีมาเวลาเขียนอายไลเนอร์ถ้าอยากให้ง่ายให้เริ่มจากปลายหาง เหมือนเป็นการที่เราวาดโครงขึ้นมานั่นเองนะคะเพราะว่าเสร็จปุ๊บเราก็ทำว่าเราอยากได้ขนาดลูกศรที่มันออกไปเนี่ยเล็กหรือว่าหนาอวบแค่ไหน ทีนี้เราจะมาที่กลางตาแล้วก็หัวตากัน นิดนึงเราจะใช้อายไลเนอร์สองชิ้นด้วยกัน เนื่องจากว่าเหนือเองก็ต้องการ test นะคะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยใช้อายไลเนอร์แท่งอื่นใดๆก็ตามทับไปแล้ว น้องจะหลุดลอกเป็นแผ่นหรือเปล่า เหนือก็เอา Sephora มานะคะ เส้นเล็กๆเลย ได้อยู่นะ คือแบบน้องไม่แยกชั้นกันเลยอะเหมือนเวลาที่เราปาดสีอะแล้วเราเอาอีกสีนึงไปปาดใช่ไหมทีเนี้ยสีมันก็จะแบบแยกกันออกมาอย่างเงี้ย แต่นี้ไม่เป็นนะ เดี๋ยวเหนือเนี่ยจะไปวาดอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะ เราก็มาถึงช่วง Final Thought นะคะ towards เจ้าตัวนี้นั่นเอง ในความคิดของเหนือเนี่ย สาวๆ คนไหนที่มีผิวมันนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังน้องไหลเยิ้มนิดนึงนะคะ อาจจะมีการตบแป้งเล็กน้อยในการรองเบส เพื่อไม่ให้น้องเนี่ยมีความคลายตัว ทีนี้สี เหนือเนี่ยค่อนข้างจะ in love กับมันนิดนึงเนาะเนื่องจากว่าสีเนี่ยออกมาตรงกับต้นฉบับ แล้วก็ชัดเจนแจ่มแจ้งเป็นหัวตัดแบบนี้ทำให้เราสามารถเก็บขอบได้ขอบเราเป็นแบบนี้หายไปอย่างนี้ เราก็จะใช้ตรงช่วงที่เป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเก็บแบบนี้ค่ะ แต้มเอานะ แต้มเอามันจะเข้มกว่า เห็นไหมสังเกตว่าขอบมันจะคมมากยิ่งขึ้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับมือใหม่เนี่ยอยากจะพูดว่าอยากให้ใช้เวลากับน้องนิดนึงอาจจะต้องไปทำความรู้จักนะคะ แล้วก็ทำให้มันรู้สึกว่าถนัดมือกับการใช้หัวแปรงแบบนี้นะคะ ถามว่าแนะนำไหมเรื่องสีถ้าใครชอบสีแบบนี้แนะนำเลย อย่างบางคนจะชอบซื้อพวกอายไลเนอร์ที่เป็นสีสีสีชมพูสีอะไรต่างๆเงี้ยใช่ไหมอันนี้ก็ confirm เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรจะซื้อเอาไว้เก็บไว้เนาะสำหรับใครที่ชอบน้องตัวนี้นะคะ สามารถไปหาซื้อน้องได้นะคะที่ Sephora ทุกสาขานะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบน้องเนี่ยอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นนะ ใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยยิ่งต้องแชร์ความคิดเห็นข้างล่างเลยว่าเฮ้ยคิดยังไงคิดเหมือนเหนืออะเปล่าคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะคะ และสำหรับวันนี้อยากจะฝากน้ำเหนือไว้ในดวงใจของทุกคนเหมือนทุกๆวันนะคะ เอาเป็นว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Namnua for Girls ด้วยนะคะ มีเพจ Facebook นะคะและ ไอ จี ก็ไปติดตามกันได้นะจ๊ะ น้ำเหนือจุด for girls นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย <laughs>